ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะคะมื้อนี้ ยินดีเลยพามา เบิ่ง พิธีต่ำหูกเนาะค่ะเนาะนี่คือ เป็นการ ต่ำหูกผ้ามัดหมี่ของคุณยายเนาะค่ะ นี่ยินดีสิพาไปเบิ่งนะคะ โอ้สวัสดีจ้าคุณยาย โอ้ต่ำหูก
<laughs>
ผ้ามัดหมี่ลายหยังยายนี่
ไล่ดาวกระจายตัวนี้นะ
โอ้ดาวกระจาย ค่ะนี่ก็คือ
อันไล่อันนั้นโอ้ยวานี่ปะบ่มาเนาะอันมาแต่ว่ามันคือของสิได้งาม มันสิมีอันขอสลับจิงโจ้แน่ กับอันขอสลับกระต่ายเขาว่านี่นะ
มีตัวอย่างให้เบิ่งบ่
เอองามได้กับลายดอกพิกุล ลายดอกพิกุลสีแดงสีนั่นงามอยู่อะนะเขาเอา อัน ลายกีบมากระบอกกีบกระบอกนะนางลิด นางลิดพระดาเพิ่นเอา
อืม
กับอันขอสลับจิงโจ้นั่น นางอัน นางเสียงที่เฮือนนางลิดนะ
นางปัด
เออนางปัดเอานางเออ นางอันนิ่มนะเอาอันขอสลับกระต่ายหั่นล่ะ
อืม อันนี้เป็น ฝ้ายเครือบ่ยาย
ไผ่เครือ
อืม
ซื้อเอาไผ่เครือเขาคนแรกนะนะ
จ้า
แล้วแต่เฮาสิเอา
อืม
เอออันนี้แล้วแต่อันให้เฮือนข่อย
อันนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นทางช้างเนาะค่ะเนาะ
จ้าช่าง
เออทางช้าง
เออ
อันนี้เป็นทางต่ำเนาะ
เอออันเขาเอิ้นตัวยืนอันนี้ตัวนี้เนาะ
ทางต่ำ อืม
ตัวนี้ตัวต่ำ
อันนี้ฟืมหยัง
เออพื้มนะพื้มชอบเป็ด
อืม ฟืมไป ตำผ้าสินโดยเฉพาะเนาะ
เออตำ ค่ะมันมีโดยเฉพาะ
เอารถเมื่อจักลากหนึ่งตายก็
อันนี้คือ
นี่อยู่ในบ้านเลยค่ะ
โอ้ ลากหนึ่ง
เข้าไปใน
ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ
เออผ้ามันมี
ยายมัดเอง หรือซื้อมา
ผ้ามันมีพวกในกลุ่มละมัด
อ๋อเพิ่นได้เป็นกลุ่ม
เออยายก็มัดอยู่ตะกี้นะบัดนี้ให้เด็กน้อยเขามัด
อ๋อค่ะ
มันมีผู้มัดอยู่ต่างหากอยู่
ค่ะคุณยายเพิ่นกะ มาแต่คำชะอีเนาะ
จ้า
ก็มาอยู่แถวแถวบ้าน โนนทรีเฮาเนาะค่ะ
เออ
เพิ่นมา
ยายอยู่บ้านค้อ
อยู่บ้านโคก
เออกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้าน
ขอกับแม่นเด้อเนาะ
มองผาไม้ผาไผ่แล้วบัดผู้ไทย
ค้อ เออ แล้วจะไปยิบเห็นอย่างนอก
ลายดาวกระจายบ่ยาย
ฮะ
ลายดาวกระจายบ่
จ้า
ค่ะนี่เอิ้นว่าลายดาวกระจายเด้อค่ะ
มันบอกว่า
เป็นผ้า
ฮะ
มันบอกว่า
สิ้นมัดหมี่นะคะผ้าฝ้าย
ว่าง
อาสู
นี่คือได้
เป็นกางเกงบ่ หรือยิบไม้
หูกบ่
ฮะ
ค่ะไม้กับฝ้ายปนกันมันบ่เบื่อ เสื้อพี่น้องนอนสอนบ่ฮอนควงเพิ่นว่า <laughs> นี่เด้อค่ะเด้อ นางแบบกำลังเดินแบบนะคะ
เออนี่สวยดีอยู่นี่
เอ็นไล่หยังใหญ่นี่
ฮะ
ชื่อว่าไล่หยังนี่ ผ้านี่
ลายอัน ไม่อยากรู้ เขาเอิ้นนะเนาะเขาเอิ้น โคมเจ็ด
โคมเจ็ด
เออเขาเอิ้นโคมเจ็ด
โคม
เอิ้นเอื้อมันเป็นเอื้อเขาเอิ้นเป็นโคม
โคมเก็ต
ผ้าสวยงามอันนี้เป็นผ้าข้ามเด้อค่ะพี่น้อง
พื้นเท่าไหร่ตอนนี้พื้น400
400 บาท อันนี้ โค้งบ่ยาก โค้งแน่นอนได้นี่เนาะ บ่คืออัน ที่เสือสมุทรบ่
ไม่คือ
ฮะ
ผ้าถุงน่ะบ่คือ สวยค่ะ
เพราะว่ามันสั้นเลยต่อหัวไว้ ยังเหลือผู้เดียวนี่แหละ
เพิ่นแต่ โบราณเพิ่นบ่ให้ปิ้นหลังใส่หูกเนาะ มันสิเป็นแม่ฮ้าง
ห่วย
หูกสิบ่แล้วจักเทื่อ
เอาเมื่อกี้แต่ปิ้นได้เด้ สาเหตุได้ ก็เฮาหันหลังใส่บ่กิ้ว
แม่น บ่ นั่งอยู่นี่น่ะ
มัน
โอ้
แต่สมัยอัน ไอ้นี่นี่ตำแต่ก่อนเนาะค่ะ แต่ 30 ปีที่แล้ว <laughs> เวลาต่ำหูกนี่เพิ่นบ่ให้นั่งปิ้นหลังหันหลังใส่ หูกสิบ่แล้วจักเทื่อ มันสิมีแนวมีหยังเฮ็ดให้หูกนี่ งานปีงานเดือน
บ่
เออ เคย
สั้นล่ะผู้เฒ่า
เคยต่ำหูกมา
หมวกเจ้าน่ะซื้อใหม่บ่
<laughs> ซื้อใหม่เด้อ
เบิ่งเด้อค่ะ หมวกนางแบบบ่ยอมดึงสติกเกอร์ออกเลย โอ้ย
โอ้ย เอา หาถ่วงกัน จับออกมาจากร้าน
<laughs> โอ้ยนางแบบข่อย เอา
ค่ะแต่สมัยก่อนเนาะ ถ้าว่าลูกผู้หญิงนี่ ไผบ่เป็นหูเป็นฝ่ายนี่ เพิ่นบ่เอาเฮ็ดลูกไผ่นะคะเพิ่นบ่เอาเป็นลูกเป็นเมียเนาะ สมัยแต่ก่อนผู้ชายก็ ถ้า ไถไร่ไถนา สานกระปุงกระตาบ่เป็นนี่ก็บ่ได้
บ่ได้เมียแล้วติ
บ่ได้เมียนำเขา แต่ว่าเฮา ยุคใหม่นี่ก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะเนาะ
อาจจะว่าไปเจ้าคนโบราณข่อยบ่แม่นคนโบราณค่ะคนสมัยใหม่
คนโบราณ
ข่อยคนสมัยใหม่
อันว่าแต่ว่าอันผู้เฒ่าตัวกินเขาว่า
งาน
บ่ให้กินตับไก่กับอันไตไก่
อันนี้
แม่น
มันหนาเหมือน
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าพื้มเด้อค่ะ อันนี้ก็
กระสวย
อันนี้ก็หลอดเนาะค่ะเนาะ อันไม้ใส่นี่ก็ไม้กำพันเนาะยายเนาะ
จ้า
ไม้กำพัน
เอออันนั้นเขาเอิ้นไม้หาผูกในเทิงนะไม้อันนี้นะอันใส่เขามันน่ะเพิ่นเอิ้นไม้หาผูกแหละ
อันนี้คือ
เสื้อ
หูเพิ่นไก่สิแล้วแล้วมันก็เป็นลักษณะนี้ โอ้ยแต่สมัยตะกี้ พี่ลิลลี่น่ะเจ๊ฟ้า
จ้า
หูกสั่งแล้วสั่งเหล่าแล้ว
บ่ ไม่ลืมว่าคน
แล้วญาติแบบว่า ญาติบ่มีผู้อยากได้นะก็เลยตำหูกหลายๆ พ่อแม่เพิ่น สอนให้
งานบ่ได้ผัว
โอ้ยสมัยตะกี้นี่แน่นอนยายเนาะ
เออ
ไปบ่เป็นหูเป็นน้ำนี่ จ่อยจัด ว่าทุกมื้อนี่สมัยใหม่นะคะไปเกิดมายุคนี้ก็ โชคดีเป็นว่าเลย
แล้วก็เริ่มเฮ็ดของเก่าขึ้นมาหลายๆเดี๋ยวนี้นะ
คือยายเพิ่นยังมีฝีมืออยู่ คนที่ตำหูตำหยังใดคือคนต้องใจเย็นนะ ต้องมีความประณีตบางคนบ่ ได้สู้ถูกได้ยายตะกี้ ตำไปเรื่องกัน เก็บฟ้าก็มี เพราะว่าใจบ่ให้ มันรำคาญ บางคนก็เฮ็ดแล้วก็ตัดก็เอาพื้นเดียวแหละให้คนอื่น มันเป็น คนโบราณนะคะ ถ้าจะสาธิตนะคะ
มันจะมืดนะคะทางนี้นะคะ
เจ้าสิเอาไป เลิกบ่นางลิ้นอันนี้นะหรือแล้วย้ายไปวัดโตบ่
ยายอันเก่ามีอยู่
เออ
อันวัดไหวมีอยู่
อันวัดไหวมีอยู่คุณเนาะ
อันยาไปตัดสุกรนั่น
ฮะ
อันยาไปตัดสุกรนั่นยังมีอยู่
แน่เออเอาไปจ้ะ ถ้ามันบ่ พอแนวใดก็ แต่แขนสั่นก็เอาคือจังว่า หาตากต่อไปโลดเด้อ เอาน้ำมันนี่แต่ตาก ต่อไปเห็นแขนมันก็ได้
โอ้ยแขนสั่น ยาดอกจะมันงามของยาย
เอาเบิดทุกอย่าง
มาตะขบเลยค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งกล้องแน่ว่ามันเป็นจั่งใด มันเห็นคนอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ กด
ค่ะ ที่มามื้อนี้ มาเบิ่งคุณยายเพิ่นต่ำหูก พามาเบิ่งวิธีต่ำหูกเนาะค่ะเนาะ ยายเพิ่นก็ฝากเมือตัดเนาะค่ะ ก็ลงเฮือนมาบ่ขาดทุนเนาะค่ะเนาะ ยายจะฝากเมือตัดเสื้อกับกางเกงใส่ยางยืดเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในห้องนะคะ รีสอร์ททุ่งเงินนะคะ คืนละ 350 บ่ยาย ค่ะ ออกมาจากถนนมุกดอนตาลประมาณ 10 กิโลเนาะค่ะ ถ้าว่าพี่ว่าน้องผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะเนาะ อยากแวะล้างหน้าล้างตาพักงีบจักเล็กจักน้อยก็เชิญได้นะคะ
มาล้าง มาใช้บริการ โอ้ย เอาไปเลย เอาสองวัน
ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ที่นี่ก็ได้พามา ได้ประโยชน์หลายทางนะคะ ว่าสิเป็นที่พักนะคะ ว่าสิเป็น มาเบิ่งคือคุณยายนี่เพิ่นทอผ้านะคะ ที่เพิ่นต่ำหูกอยู่ในบ้านของเพิ่น ในรีสอร์ทของเพิ่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้ลิลลี่คนผู้ฮ้ายอยู่ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายค่ะ